สำหรับคลิปนี้นะครับนักเรียน ครูก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Colab ว่าเป็นยังไง โดยจะอธิบายคร่าวๆให้ฟัง แล้วก็สาธิตทดลองไปด้วยกันนะครับ ขั้นแรกให้นักเรียนพิมพ์คำว่า Colab นะครับ หรือ Google Colab นะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ตัวแรกเลยนะครับนักเรียน นี่นะครับ หน้าตาของ Google Colab ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ Google Colab คืออะไร Google Colab หรือ Colab Laboratory หรือเรียกสั้นๆว่า Colab ช่วยในการเขียน Python ในเบราว์เซอร์ โดยไม่จำกัดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนักเรียน ถือว่าโปรแกรมนี้ฟรี สอง เลยเข้าถึงของ จี พี ยู ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกเช่นเคย สาม แชร์ได้ แชร์ได้ง่ายๆนะครับ สี่ สี่ นะครับ เป็นโปรแกรมที่แปะในออนไลน์ ซึ่งเราไม่ต้องยุ่งยากในการติดตั้งของโปรแกรม Python เลยนะครับ ใช้ได้ฟรี และไม่ต้องติดตั้งอะไรให้มันวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หรือวิจัย เอ ไอ นะครับ ระบบของ Colab นะครับ ก็จะช่วยในในการสร้างชิ้นงานได้ง่ายยิ่งขึ้น ขึ้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ครูจะพาลองใช้เลยนะครับ วิธีใช้งานมีอยู่ดังนี้ หนึ่ง ก่อนเริ่มแรกนะครับ ให้นักเรียนทำการลงชื่อเข้าใช้ตัวบัญชี Google ก่อนนะครับ อ่า เข้าไปเลย ใส่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ตั้งไว้ รอสักครู่ หน้าตาของ Google Colab จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ที่เข้าใช้งานเริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการเขียนโค้ด ให้นักเรียนมาที่ตัวของสมุด สมุดบันทึกใหม่ รอสักครู่ นี่นะครับ เป็นการเข้าหน้าของ Colab นะครับ Colab ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Python หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ คือไอตัว Jupyter Python ในรูปแบบออนไลน์นะเดี๋ยวจะมาอธิบายในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ในการเขียนโค้ด ซึ่งตัวนี้ตัว Colab นี้เขียนง่ายมากนะครับนักเรียนไม่ยากเท่าภาษา C นะครับ ตัวบวกโค้ดก็คือตัวเพิ่มกระดานนะครับ และพิมพ์โค้ดใส่นะครับ สังเกตดีๆ อ่ะ ตัวนี้คือกล่องข้อความ เป็นเชลข้อความนะครับ เช่นกัน เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตลองพิมพ์ดู อ่า มันก็จะไปรันอยู่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือกล่องข้อความ อันนี้ก็คือโค้ด ส่วนแถบนี้ก็คือสามารถเลื่อนขึ้นไปด้านบนก็คือเชลเชลวางระดับครับ สามารถเลื่อนขึ้นได้เนาะ จะให้ตัวข้อความนี้อยู่ด้านบนก็ให้ทำการคลิกตัวขึ้น แล้วก็อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ โค้ด ข้อความ ไฟล์ ครูจะอธิบายเรื่องไฟล์นะครับ ไฟล์นี้ก็คือจะเป็นประเภทเกี่ยวกับพวกบันทึกข้อมูลเอ่ย แก้ไขข้อมูล หรือสร้างสมุดเล่มใหม่ หรือเปิดสมุดที่เราทำการอ่ะพิมพ์โค้ดไปแล้ว แล้วก็อัปโหลดสมุดนะครับ เปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ อย่างนี้คือการเปลี่ยนชื่อ ดังนั้นแล้วคุณจะตั้งชื่อนะครับ ว่าตัวแลบหนึ่งก็คือเราเพิ่งทำแลบใหม่นะครับ ก็เป็นแลบวันอย่างนี้ แล้วก็ enter เท่านี้นะครับในการเปลี่ยนชื่อ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนั้น ครูจะอธิบายถึง สาม รูปแบบหลักๆนะครับ ในการวิเคราะห์จะมี ตัวแรกเลยนะครับคือ NumPy ตัวที่สองจะเป็น Pandas แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Matplotlib นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นครูจะยกตัวอย่างให้สองรูปแบบในบทเรียนนี้นะครับ จะมีอ่ะตัว Pandas แล้วก็ตัว NumPy อ่ะขอไปนะครับ ตัว Pandas แล้วก็ตัว Matplotlib นะครับ ในการทดลองนี้ครูจะพานักเรียนทดลองอ่ะวิเคราะห์ข้อมูลแบบพิมพ์โค้ดสั้นๆนะครับ โดยใช้ตัว Pandas อันดับแรก ให้นักเรียนพิมพ์คำว่า import เข้าไปเลยนะครับ ในการเขียนโค้ด พิมพ์ตามครู import pandas as pb อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ enter ลงมา จากนั้นพิมพ์คำว่า data เท่ากับปีกกาใหญ่ แล้วก็มีขีดนะครับ อย่าลืมพิมพ์ขีดด้วยนะ ไม่นั้นโค้ดจะอ่านไม่ได้นะครับ ครูจะตั้งให้เป็นอ่านักเรียนชาย ครูจะตั้งตัวแปรเป็นนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะครับ นักเรียนชาย แล้วก็กำหนดจำนวน จะแยกข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนชายนักเรียนหญิงนะครับ ให้อยู่ในรูปของ Pandas อันนี้ครูจะกำหนดจำนวนนะครับ นักเรียนชายเท่ากับ ยี่สิบหก นะ ก็ขีดวงเล็บอีกครั้งหนึ่ง จากนั้น ขีดต่อนะครับ นักเรียนหญิง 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 นักเรียนหญิงเท่ากับ แปด อ่า อย่างนี้ เอส อาร์ เท่ากับ พี บี อ่ะ พี บี พี บี ตัวนี้คือ อ่า คำย่อของ Pandas นะครับ พี ดี พี ดี ตัวนี้คือคำย่อของ Pandas นะครับ ตัวย่อมันเนาะ ให้นักเรียนพิมพ์คำว่า พี ดี จุด serial วงเล็บ ประกาศตัว Data อ่า จากนั้นให้พิมพ์ เอส อาร์ อีกครั้ง อ่า เท่านี้นะครับ ก็เป็นชุด การวิเคราะห์ข้อมูลแบบสั้นๆนะครับ นักเรียนลองรันดู การประมวลผลช้านิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ นักเรียนทุกคน นี่ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้รูปแบบของตัว Pandas Pandas นั้นเป็นไลบรารีหลักสำหรับในการวิเคราะห์ และก็จัดการของข้อมูลให้อยู่ในตำแหน่งของตัววิเคราะห์ข้อมูลให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ นักเรียน เมื่อเราได้ชุดข้อมูลนี้แล้ว จากนั้นให้ทำการเซฟนะครับ โดยวิธีเซฟง่ายๆนะครับ ก่อนจะเซฟต้องอย่าลืมพิมพ์ชื่อนักเรียนนะครับ โดยเปลี่ยนจากที่ครูพิมพ์คำว่าสวัสดีทุกคนให้นักเรียนมาพิมพ์ชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็มาเพิ่มกล่องข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเลื่อนมาด้านล่างและจะเห็นตัวที่เป็นรูปบวกโค้ดกับบวกข้อความไหมครับ ให้นักเรียนคลิกว่าบวกข้อความ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ชื่อและนามสกุลตามด้วยเลขที่นะครับ เมื่อเราพิมพ์ชื่อและเลขที่ไปแล้ว นามสกุลไปแล้ว อ่ะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ไปแล้ว จากนี้ จากนั้นให้นักเรียนทำการเซฟ วิธีเซฟ ง่ายๆนะครับ โดยเซฟนั้นเราจะ อ่าไฟล์งานนั้นจะไปอยู่ในไดรฟ์เลยนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์ จากนั้นให้นักเรียนบันทึก อ่าให้นักเรียน เห็นคำว่าบันทึกไหมครับ อ่าคลิกคำว่าบันทึก ก็จะบันทึกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ วิธีเปิดไฟล์งาน ให้เรามาที่บัญชี Google นะครับ วิธีเปิดไฟล์งาน ให้เรามาที่ตัวตัวบวกนะครับ จากนั้นให้เรามาที่จุดเก้าจุดนะครับ แล้วก็มาที่ไดรฟ์งานทุกตัวนะครับ ที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ Colab นะครับ จะอยู่ในไฟล์ Colab นะครับ นักเรียนเห็นตัว Colab Notebook ไหมครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยนะครับ งานของเราจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นักเรียนนี่นะครับตัว lab สามารถเปิดดูได้ใช้ง่ายใช่ไหมล่ะ นักเรียนลองไปศึกษาดูนะครับ นี่นะครับคือหน้าตาของตัว Colab นะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูล คลิปต่อไปจะเป็นตัวอย่างตัวอย่างนะครับของการวิเคราะห์ข้อมูลบุญนะครับ ซึ่งครูจะไม่พาใช้แต่ตัว Pandas อย่างเดียว ครูจะใช้ตัว Matplotlib ด้วยนะครับ ให้เป็นกราฟ เป็นกราฟข้อมูลมากขึ้นนะครับ นักเรียนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ